ครับสวัสดีครับช่างแว่นครับ อยู่ถนนศาลาแดงครับ ฝั่งโน้นที่เห็นแวบๆรถวิ่งอยู่เนี่ยเป็นแยกสาทรนะครับสาทรศาลาแดงผมจะเดินจากตรงนี้ไปสีลม แล้วจะมาทำไมแถวนี้มันไม่ใช่ย่านท่องเที่ยว ก็มาหาข้าวกินนะครับ คือ อย่ามาผิดเวลานะครับแถวนี้ ร้านข้าวแถวนี้สำหรับ ขายสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศแถวนี้นะครับ มาช่วงบ่ายสามเขาเก็บแล้วนะฮะ ไม่มีขายแล้วนะครับ ก็มีบางร้านเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ว่าจะมาหากินข้าวกินอะไร ช่วงบ่ายสามไม่มีนะครับ ซอยแถวๆนี้ลัดออกพระรามสี่อะไรได้นะครับ ไปฝั่งโน้นอ่ะ จริงๆที่มาก็ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เดินมาตั้งแต่สมัยโน้นนะฮะทำงานโน้นน่ะ สีลมศาลาแดง คลองเตยพระรามสี่ สวนลุมโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเขาเก็บกันแล้วนะครับเนี่ย ตรงย่านเนี่ยเขาจะขายให้คนทำงานออฟฟิศนะครับ เขาเก็บเป็นที่เรียบร้อย อันนี้เป็น เป็นร้านอาหารอะไร เอ็ม เค Go Thai five Cuisine ตรงนี้ไปสีลมก็ไม่ไกลนะครับ อันนี้ก็ลัดลัดออกพระรามสี่อะไรได้ เอ๋อันนี้เข้ามาตั้งไว้ทำไมแผ่นพื้น ออกไปตรงสีลมตรงนี้แยกตรงนี้นะครับก็จะเป็น บี ที เอส ศาลาแดงนะครับ ทางมันแคบนะครับ บ้านดุสิตธานี ศาลาแดง แถวนี้ก็รถก็จะติดหน่อยนะครับ เพราะว่า มันวิ่งออกสีลม ก็ย่านท่องเที่ยวมันจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของสีลมฝั่งโน้นนะครับ อ่าพัดพงษ์ธนิยะ ฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นย่านท่องเที่ยวตรงนั้นนะหย่อมหนึ่ง
เขาอยู่แยกอะไรแค่นั้นเองแยกสอง แยกสอง แยกสองแยกสอง
ก็มาโผล่ตรง บี ที เอส ศาลาแดงนี่นะครับ เดี๋ยวผม เดินตรงนี้ก็ถนนสีลมแล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็น บี ที เอส ศาลาแดง ก็เชื่อมกับ เอ็ม อาร์ ที สีลมนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินเชื่อมมาทางนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดี